บังไม่ชำนาญน้ำลึก ต้องคนนั้นต้องคนนั้น
เฮ้ย ชำนาญน้ำลึกอันนี้ชำนาญด้านไหนครับ
น้ำกลางครับ
น้ำอะไรวะพี่
แต่นานๆเข้าเอาน้ำเดินนะครับเอาเข่งแล้วบังวิทย์เลย
โอ้โดน
โอ้ โค้งครับโค้งเปลือกโลกครับเปลือกโลก
คลองไหมครับคลองปลาปลาปลา
หลุดเลยครับหลุดเลยครับ
มีไหมมีไหม รอกไฟฟ้า
เปลือกโลกครับเปลือกโลก
เปลือกโลกครับ
เปลือกโลกครับ
เอาแล้วครับพี่เป้เอาแล้วครับ โอ้โหแน่นอนครับคากล้องเลย อื้อหือ ปลาอะไรครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ
ฮะ เป็นหน้าดิน
ไม่ต้องเหนื่อยปั่นนะครับรอกไฟฟ้าใช้ง่ายสบายมาก กดปุ่มอย่างเดียว อันนี้ปลาสดเราไม่นับนะครับในการแข่งขันนะครับ
โอ้ยคอมพิวเตอร์ลูกวัวเบาแล้ว คอมพิวเตอร์เบาแล้ว
รอชมปลาของพี่เป้ชาโดอยู่นะครับ ปลาอะไร โอ้น้ำลึกจริงๆนะ มาแล้วนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วครับ
อุ้ยสีทองครับ
มาแล้วครับสีทอง
สีทองมาแล้วครับ
สีทองนะครับ โอ้กินลูกปลามาเลย